สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube และแฟนเพจศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ก็ไปส่งคัสซีนะครับเนี่ยฮะคัสซีกับ หนึ่งเส้นนะครับคัสซี บี เอ็กซ์ เลขตอกนะครับกับ เครื่อง เอช โอ เจ็ด ซี นะครับส่งให้ลูกค้าที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ คลิปก่อนก็ไปส่งที่จังหวัดสารคามนะครับก็ มีดราม่าเยอะเลยครับกับการบรรทุกคัสซีนะครับ นี่ฮะ ก็แล้วแต่ความเห็นของแต่ละคนนะครับ แต่ถ้าจะเอารถหกล้อไปก็ มันไม่คุ้มนะครับกับการบรรทุกครับคัสซีนะครับ เส้นนี้ก็ยาวประมาณสิบเมตรนะครับเส้นนี้นะ ก็อยู่จะอันตรายหรือว่าไม่อันตรายก็อยู่กับคนขับนะครับ ถ้าเรารู้ว่าเราบรรทุกของที่ มันอันตรายก็ ไม่ประมาทนะครับก็ ขับอย่างระมัดระวังนะครับ ก็ทำมา หลายปีแล้วครับ ทำมาหลายปีแล้วนะครับกับการบรรทุกคัสซี เอากระบะไปบรรทุกนะครับผม นี่ฮะ ก็มีผ้าแดงครับผูกเตือนไว้อยู่นะครับ การคัสซีนะครับ แล้วก็ นะฮะ เดี๋ยว ไปชมกันครับว่า เราไปส่งอู่ไหนนะครับหรือว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมกันที่หน้างานเลยนะครับ นะฮะกับเครื่องนะครับ ไปส่งที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เลยตัวเมืองไปประมาณสิบกิโลนะครับ เดี๋ยวไปคอยชมนะครับ เนี่ย พูดถึง เราบรรทุกแบบนี้ก็มันก็ผิดกฎหมายนะครับผิดกฎหมายแน่นอนว่ากฎหมายเขาไม่ให้ยื่นยาวถึงหม้อน้ำนะครับข้างหน้านะ แล้วก็ข้างหลังก็อยู่ประมาณเท่าไหร่นะสองเมตรห้าสิบอ่าประมาณนี้นะครับ ให้ยื่นออกได้นะ แต่ตัวนี้ก็โดน จับอยู่แล้วครับเดี๋ยว โดนที่ด่าน แถววาปีนี่แหละครับผม โดนประจำครับโดนทุกทุกวันนะครับ ไป เดี๋ยวไปชมกันครับผมว่า เราจะลงอู่ไหนนะครับ หรือว่า เป็นบ้านคนนะครับผมไปไปชมกันเลยครับผม เอา โอ้โห มากับพ่อใหญ่จ่อยนะครับวันนี้อ่ะไป ไปเลยครับพ่อใหญ่จ่อย เป็นไงครับพูดยังไม่ทันขาดคำเลย อ่านะครับเสียค่าปรับแล้วก็เดี๋ยวไปอ่ะเจอกันที่ ลงเลยนะครับผมที่ลงคัดสีเลยนะครับไป ไปชมกันครับ ตอนนี้ก็กำลังจะถึงนะครับผม น่าจะเป็นบ้านคนนะครับไม่ใช่อู่นะตัวนี้นะ นะฮะ ลูกค้าบอกว่าให้เลี้ยวมาทางนี้นะครับ ออกจากตัวบุรีรัมย์ก็อยู่ประมาณ สิบกิโลนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าบ้านหลังไหนนะครับ ไม่ได้มาส่งอู่นะครับเป็นส่งให้บ้านนะ ฮะ หลังไหนจอย ถึงเลยถึงเลยโอ้นี่ฮะเจอแล้วฮะนี่ฮะ
อุ้ยถอยหลังเขา
เนี่ยเฮีย ไป
จอดจอด
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเลยครับผมเดี๋ยวเข้าไปเลย ฮะ
มาให้ที่บ้านหัวให้
เดี๋ยวเฮียจะ
มาล่างอยู่ครับ
มาใส่หัวตัวนี้ครับ นี่ฮะ ทำเองครับ
เอาต้นมา
ทำเองนะครับไม่ใช่อู่นะครับเนี่ยครับซื้อหัวนอกมา อันนี้เขาเรียกหัวสิงห์ไฮเทคป่ะเนี่ย เอฟ ดี เนี่ย ชุดชิฟฟี่ช่วงล่างก็ของนอกหมดนะครับนะฮะ ไม่ใช่อู่นะครับ อนาคตอาจจะได้เป็นอู่ประกอบนะครับ
มันมันงออะไร
ไม่แน่นะครับ เริ่มจากตัวนี้แล้วครับผม ใครหาคัสซีแบบนี้นะครับจากทำเองก็ติดต่อมาได้ครับ กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ เนี่ยเฮียแกมาทำเองครับ เนี่ยซื้อหัวคัสซี หัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับเนี่ยเฮีย
เก้าหมื่นครับพร้อมไอ้
ช่วงล่าง เก้าหมื่น
ไอ้ พร้อมพวกสายพวกอะไรเงี้ยพวก
โอ้นี่ฮะหัวนอกเลย
พวกพวกพวงอะไร
กระปุกพวงมาลัยข้างล่างด้วยนะครับ เขาเขาเรียกหัวอะไรครับเนี่ย
ล็อกวันนี้ล็อก
ฮะเขาเรียกหัวอะไร
อันนี้หัว หัวสมองเงินครับ
หัวสมองเงินไม่ใช่หัวสิงห์ไฮเทคใช่ไหม หัวสมองเงินครับ หัวสมองเงินครับ นี่ฮะ ใครหาแบบนี้อยู่ก็ลองมาทำดูครับนะฮะ การหน้า
เจ็ดดีอยู่ร้านเจ้าเงิน ไอ้แก
เครื่องสิบสี่สอง อะไรครับ
เครื่องเจ็ดดีอยู่ร้าน
เอาใบคุ้มอยู่วะ ใบคุ้มผมไม่ค่อยมีไหมเจ็ดดีไหม อยู่ประมาณแปดหมื่นห้าละเจ็ดดี
เอาเจ็ดสี่ดีกว่าพี่พี่พี่ ใส่เจ็ดสี่ดีไหม
นี่ฮะ
เอาร้อยหกยกร้อยหกห้าลง
ดับเบิลยู โอ ป่ะ
ครับ
โอ้
ยู โอ
โอ้หัวสวยเลย โนแท่นตัวนี้มัน ไม่ได้จับน็อตมานะมันเชื่อมมาเลยนะครับ แท่นเครื่อง เก้าหมื่นครับพร้อม
ถ้ากลับก่อนเลยพี่
คัสซีช่วงล่าง
จะทำรถก่อน
นะฮะ ประกอบเองครับ ใช้งบไม่เยอะครับ ถ้าประกอบเองนะครับ ไปเดี๋ยวเอาคัสซีลงก่อนนะครับกับเครื่องเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะครับ เร็วนะพี่
อันนี้เลขขนส่งต่อครับเดี๋ยว
ใช่ใช่ นะฮะตอนนี้กำลังจะเอาลงนะครับ นะฮะใครหาแบบนี้อยู่ประกอบนะครับประกอบเองครับ ค่อยๆทำไป ก็ติดต่อมาได้ครับ พัดสี่ HINO BX นะครับ เลขต่อขนส่ง ไปเดี๋ยวเอาลงช่วยกันอีกทีนึงครับ ลงเสร็จเรียบร้อยครับคัสซีเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาเอาเครื่องลงครับ อืมสาวใหญ่แล้วครับ ให้ใจเรา <laughs> นี่ฮะเครื่อง เอช โอ เจ็ด ซี โอ้มันใส่เกียร์ตัวนี้ป่ะครับ
อ๋อครับเกียร์ตรงนี้
อ๋อ เอช โอ ห้าเกียร์
ห้าเกียร์แปดรอบสอง นี่นี่หกเกียร์มาใส่คันหนึ่ง
อืมก็เลยเอาเกียร์ตัวนั้นออก
อันนั้น
ผมขายไปตัวหนึ่งก็รุ่นนี้แหละ ตัวเสื้อลายเหมือนกันนี่แหละห้าเกียร์
มันมันแรงดีแต่ว่ามัน
มันไม่เร็ว
มันช้ามันช้าเกิน อันนั้นทั้งไอ้คันนั้นทั้งเกียร์ช้าเฟืองท้ายช้ามันก็เลยไปใหญ่
มัน ใช่ใส่เครื่องตัวนี้มันกั้นนะ เข้าเกียร์ห้านี่มันกั้นเลยอะ เร่งแบบว่าโอ้เร่งก็ไม่วิ่งอ่ะ
อันนี้อันนี้เปลี่ยนอันนี้เพิ่มเพิ่มความเร็วกันตัวนี้
โอ้เพิ่มตัวเพิ่มตัวนี้เป็น เป็นสิบสี่หนึ่งนะครับ ช่วงท้ายสิบสี่หนึ่ง เฮียแกบอกว่าไม่มีงานก็ค่อยทำไปครับ ใช้เวลากี่ปี เสร็จ ได้วิ่ง
มีเวลาเยอะก็แป๊บเดียวสองเดือน
อ๋อ
มันนานตัวนี้แหละครับ
นานคัสซีเนาะ
พลิกไปพลิกมาไหนก็เจียออก
มันต้องเอาซับออกเบาๆเองเนี่ยเอาซับออกแล้วก็ตัดระยะ เบาๆไม่หนักนะเนี่ย อันนี้คัสซีเส้นนี้ก็อยู่ประมาณห้าร้อยกว่าโลหกร้อยอ่ะไม่เกินเนี่ยครับ ไม่ถึงตัน
มันมางอช่วงหลังเนี่ย
ไม่ถึงตันนะครับ อืม
ต้องขยับตัวนี้
อ๋อครับปะเดี๋ยวเอาเครื่องเอาเครื่องลง เอาเครื่องลง
ตรงตรงนี้เลยครับตรงนี้
ตรงนั้นป่ะ อ๋อลงตรงนั้นเลย สุดไหมเนาะเครื่องเฮ้ย มันจะสุดไหมเนี่ย
อันนี้
<laughs> ยกไม่ได้นะนะ
เอาตัวนี้เทมาไว้ข้างหลังก่อนนะ แล้วก็ยกขึ้นคืน
ฮะ
เอาชุดนี้นะครับ
มันมันมันคาตัวนั้นอ่ะมันต้องเอาเครื่องออกมันคา
อ๋อ พอ
คอกลางครับนะฮะ ต้อง สูสีอ่ะ
ลองมึงลองมึง
สูสีสูสี
กด
ไม่งั้นก็เอาลงเนี่ยเอาเอาล้อมันลงข้างล่างเนี่ย แล้วค่อยเข็นมาทีหลังจะได้ต่ำลง
นะขอล้อลงนู่น
ครับ อ่ะ เดี๋ยวขยับรถครับ นี่ฮะ มันจะเวียดไหมเนี่ย มันจะพ้นไหมเนี่ย <laughs> น่าจะไม่พ้นครับ ดูขึ้นแล้วเดี๋ยวหาวิธีใหม่ครับ
เอาเอาโซ่
เปลี่ยนโซ่ว่ะ
กอดกอดข้างบน
อ่า เดี๋ยวขยับใหม่
เอาลงก่อนนะ
ลงเรียบร้อยครับเครื่อง เอช โอ เจ็ด ซี ปั๊มลมนะครับตัวนี้ คัดสิบสามนิ้วนะครับ มาใครหาแบบนี้อยู่ก็ติดต่อมาได้ครับกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับนะฮะ ประกอบเองครับใช้งบประมาณไม่เยอะนะครับนะ แต่เราภูมิใจนะครับทำเองครับทำเองใช้เองเนี่ยภูมิใจมากเลยรถ
ฮะ
นะฮะลอง
เอาเดี๋ยวป๋า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวป๋าดึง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 ขึ้นนิดหนึ่ง
เจ้าหมุน โอ้มันมันอะไรนั้นตัวนั้นมันแหละมันพลิกตัวนั้น
ป๋าดึงตึงตึงไว้นิดหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นไป
อืม นี่ฮะ แถมครับนะฮะ
เอออ๋อป๋า
หัวสมองเงิน
ป๋ามันติดนี่ป๋า ดึงป๋าดึงขึ้นนิดนึง มันมันมันติดโซ่เรา อีกครับอีก อ้าวปล่อยเลย ตรงเลย
ไปครับผม จะเอาเกียร์ลงไว้เอ้ยเครื่องลงไว้แล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านเลยนะครับไป เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับใครหาแบบนี้อยู่ก็ติดต่อมาได้ครับผม ไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ